เดี๋ยวเรามาดูมุมล่างครับ มุมสวยๆของรถคันนี้ น้องนนท์ครับ น้องนนท์ดัมซิ่ง บรรยากาศสวยมากเลยอะ สายสายโทหกใครจะมาเที่ยวก็มาเด้อ มีบ่อนคาสิโนให้เล่นด้วย ดูดูดู โอ้ บิ๊กบิ๊กบิ๊ก ใหญ่อลังการงานสร้าง นานๆมาชมรถ ทีมงานโทนหนึ่งครับ โอ้เอาเจ้าบิ๊กมาเลยครับ เจ้าส้มลายครับ โอ้ถือว่าฝีมือครับ ลูกน้องเขาเนี่ย ฝีมือมาก เฮ้ย รู้สึกว่าอะไรหายไปข้างหนึ่งวะ ปีกหายไปข้างหนึ่งด้วยนี่ โอ้รถเขาสะอาดแต่ว่า ดูแลดีมากเลยอะไม่มีเยิ้มไม่มีอะไรเลย อ๋อแน่นอนแน่นอน โอ้ดูแลรถได้ดีอ่ะ ถือว่า สภาพนี้ถ้าอยู่กับคนอื่นเนี่ยเยิ้มไปหมดแล้วนะ <laughs> อยู่กับเซตินนี่ถือว่า ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มเลยอ่ะเก็บ ทุกระเบียบนิ้ว ล้างหมดจดสะอาด ไม่จำเป็นต้องออกรถใหม่หรอก ถ้าดูแลรถแบบนี้ ดู น่าจะเปลี่ยนล้อนำใหม่เลยนี่นี่นะ ล้อนำใหม่ ฮะ อะไรนะ ไม่ได้วิ่งทำชั่วโมงอยู่ ฝีมือเนาะ โอ้เรียบดีไป ฝีมือแต่ว่า อันนี้จะเทไปเรื่อยครับตรงนี้ ก็บอกว่าขุด ถึงสุดนู่นแหละ ไอ้ที่สูบน้ำตรงนั้นแหละ อ่ะ ชายบ้านนาครับ เอมีกรองกรองดักฝุ่นด้วยอ่ะ ข้างบนทั้งสองตัว โอ้ดีแต่วะ หรือว่าเขาใส่โชว์เฉยๆ โอ้ เอ้มีกรองดักฝุ่นดิ ยอดเลย เฮ้ยกรองดักฝุ่นเท่าไหร่เนี่ย ใส่กรองดักฝุ่นเท่าไหร่เนี่ย
ไอ้ช่างเอกทำให้ครับผม
เท่าไหร่
ก็ อุ้ยราคาต้องไปคุยกันครับ
อ๋อ
ของผมเขาแบบพิเศษไง
อ๋อพิเศษเปล่า
ใช่ เหมือนเหมือนเหมือนในก๋วยเตี๋ยวจานละสี่สิบบาท
เออ
พิเศษห้าสิบ
อ๋ออันนี้พิเศษ
ใช่ แต่ราคาก็ต้องไปคุย
เอา ท่อท่อใส่ไหมด้วยท่ออ่ะ อย่าอู้ได้อย่าอู้ ว้า วิ่งกันสองคันครับ สองคัน ฝุ่นเยอะมาก ไอ้คันนี้มาเอามาจอดโชว์ว่าวะ ไม่ทำอ่ะ ไป เออกองดักฝุ่นก็ดีเหมือนกันนะ ทำงานหลวงนี่สบายครับ ไม่ต้องรีบ ยกกันชนได้สูงมาก ทำไมคันนั้นเอามาจอดบ่ เอามาโชว์บ่
ไอ้วิ่งอยู่
วิ่งอยู่ไหนวิ่งนี่นะอ๋อเอามาวิ่งด้วย
มันเคยอัดกองจากที่ใหม่นะ ลงงานยัง
ยัง
ฮะ
ทำชั่วโมง
ทำชั่วโมง
เออ <laughs> ทำชั่วโมง
ทำเป็นชั่วโมงเลย
<laughs> ทำชั่วโมง
ได้เงินดีเนาะ
เออเงิน เงินดีอยู่ทำชั่วโมงแต่ไม่มีงานดินถ้ามีงานดินก็ไปอยู่